สวัสดีค่ะ เปิ้ลนิพัทธานันท์มะปรางนะคะ รู้จักแอป Youpik เพราะว่าเพื่อนแนะนำ แต่ด้วยความที่เปิ้ลสงสัยว่าแอปนี้สามารถสร้างรายได้จริงหรือเปล่า เปิ้ลก็เลยตัดสินใจเป็น Youpiker ด้วยการซื้อสินค้า Youpik Choice หนึ่งชิ้นนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ด้วยเหตุผลที่ว่าเพื่อจะเข้ามาศึกษาข้อมูล ถ้าเกิดว่าแอปดีเราก็เราก็สามารถสร้างรายได้ผ่านแอป แต่ถ้ามันไม่ใช่เราอย่างน้อยเราก็ได้สินค้าที่เราซื้อ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วเมื่อเปิ้ลตัดสินใจเป็น Youpiker เปิ้ลก็เลยพอดีทางแอป Youpik เองก็คือมีการจัดสัมมนาเกี่ยวกับแผนรายได้นะคะ เปิ้ลก็เลยตัดสินใจลงทะเบียนเข้ามาศึกษา ว่ารายได้จากแอปมันมาจากช่องทางไหนได้บ้างอะไรเงี้ย หลังจากที่เปิ้ลตัดสินใจสัมมนา แล้วหลังจากที่สัมมนาเสร็จแล้วอะค่ะ เปิ้ลพูดกับตัวเองเลยว่าไม่ทำแอปนี้ไม่ได้ เพราะว่าเปิ้ลมองเห็นโอกาสหลายๆอย่างในแอปนี้ เนื่องจากว่าแอปพลิเคชัน Youpik อะค่ะ เป็นแอปเปิดตัวใหม่ ข้อที่หนึ่งนะคะ สองก็คือว่าสินค้าที่อยู่ในแอปเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ฉะนั้นไม่ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดียังไง ทุกคนก็ยังต้องกินต้องใช้สินค้าอุปโภคบริโภค และตัวเปิ้ลเองก็มันสะดวกสบายกับเราด้วยสินค้ามาส่งถึงบ้าน ที่สำคัญก็คือว่ามันไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยนะคะ ในแอป เพราะว่าเราไม่ต้องสต็อกสินค้า เราไม่ต้องส่งสินค้าเอง แล้วไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไร เราก็สามารถมีรายได้ผ่านแอปได้ โดยที่ไม่กระทบงานประจำหรือไม่ทบไม่กระทบกับสิ่งที่เราทำอยู่ นั่นคือสิ่งที่เปิ้ลตัดสินใจ แล้วเปิ้ลมองเห็นโอกาส แล้วเปิ้ลก็เลยลุยบอกต่อเพื่อนๆเลย แล้วก็เพียงแค่ สิบสี่ วันนะคะ เปิ้ลก็สามารถเป็น super Youpiker ได้ แล้วก็สามารถมีรายได้หลักหมื่นได้ในปัจจุบันนี้ ฉะนั้นใครที่อยากศึกษาข้อมูลหรือมองเห็นโอกาสในแอป เปิ้ลอยากจะแนะนำให้คุณตัดสินใจเป็น Youpiker นะคะ เพราะว่าคุณจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วแอปดีๆมันมีอยู่จริง แล้วก็ด้วยเทรนด์ของโลกก็คือคนส่วนใหญ่ก็จะซื้อสินค้าผ่านออนไลน์ทั้งหมดแล้วนะคะ ฉะนั้นแอป Youpik เป็นทางเลือกหนึ่งที่คุณช็อปก็ได้เงินคืน คุณแชร์ก็ได้ตังค์นะคะ ยังไงฝากแอปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ